สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้า 29 มิถุนายน พ.ศ. 2567 วันนี้วันพระของคนไทยนะครับ ชาวบ้านก็เป็นประจำนะครับ ที่วัดศรีอุดม หมู่ที่ 3 บ้านกุดลม ตำบลหนองนาแซง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะครับ เช้าๆอย่างนี้ก็ ชาวบ้านก็เริ่มทยอยกันเข้ามาครับผม สาธุสาธุกับคุณยายด้วยครับ ได้อะไรมาครับวันนี้มาวัด
โอ้ไม่ได้อะไรค่ะได้น้ำพริกกับต้ม
เยอะแยะเลยฮะ มีไข่ต้มมีน้ำพริกครับผมครับสวัสดีครับแม่คิดครับแม่คิดได้อะไรมาวัดครับวันนี้
น้ำพริกมาแล้วก็จะบ่นแล้ว
<laughs> แม่ได้อะไรมาวัดครับวันนี้
ได้หมูค่ะ
อ๋อหลายอย่างเลยสาธุสาธุครับแม่ครับ
เทไว้แล้วจ้ะ
ไม่ออกแล้วครับไม่ออก <laughs> ไม่ออกเตรียมตัวช่วยครับผม ก็คงนะฮะสาธุใส่หัวแล้วก็ ดูกิจกรรม ก็คงจะใส่บาตร
<laughs>
สาธุ ขออนุญาตยืนมุมนี้ครับผม ชาวบ้านก็ เข้ามาเรื่อยๆ ขออนุญาตพารับศีลพรครับผม หันขวานิดหนึ่งครับ ฝั่งด้านนู้นชาวบ้านก็ทยอยกันเข้ามาครับผม ขออนุญาตหันมาทางซ้ายรับศีลรับพรครับท่านครับ
มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานจ้า ไปเฮ็ดงานน่ะไปพาเด็กน้อยไปแข่งกันถ้าอีค่ายการอุดรน่ะ ที่ซ้อมไป ไปซ้อมมาจ้ะ ใจเย็นๆค่ะ
สาธุ ขออนุญาตไปอีกหนึ่งมุมครับ ชาวบ้านเข้ามาวัดท่านครับผม สวัสดีครับน้าชายน้าชายได้อะไรมาวัดครับวันนี้
ครับ
เอาแล้วป้าไปไหนฮะเนี่ย
นะ
ป้าอยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้านไม่สบาย
ไม่สบาย
ครับตอนนี้กำลังพักฟื้นอยู่
ครับผมครับผมครับผม บรรยากาศมุมนี้มั่งครับผม ชาวบ้านก็ ทยอยเข้ามาต่อเนื่องครับ
อันนี้ยังไม่ได้เข้ากล้องเลยวันนี้
ครับขอบคุณมากไม่ออกครับเข้ากล้องครับผมเข้ากล้องครับ สาธุสาธุครับไม่ออกครับ
เปิดปากก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวจำไม่ได้
ครับพี่นีเข้ากล้องไหมครับพี่นีครับ
พี่นีไม่ชอบหรอก
พี่นีชอบครับพี่นีชอบนั่นแหละพี่นี ใครบอกพี่นีไม่ชอบ ตัวแม่ละพี่นี
ทำงานแต่ถึงแก่มันก็ได้ยังไงนะ
วัดที่นี่นะฮะก็ชาวบ้านก็มาเริ่มต้นจากการประเคนข้าวปลาอาหารรับศีลรับพรก่อนครับ ดูบรรยากาศการใส่บาตรสักหน่อยครับผม ก็ยังเห็นชาวบ้านด้านประตูนะฮะ เข้ามากันเรื่อยๆ มุมนี้ก็จะได้เห็นนะฮะ ชาวบ้านเข้ามาทางประตูศาลา
อยากมาเติมเดี๋ยวนักเรียนน่ะ
มุมนี้ก็จะเห็นทางประตูนะฮะ จะมีชาวบ้านทยอยเข้ามาเหมือนกัน สู่ สาธุ ประเคนรับพรเสร็จก็ใส่บาตรกันครับพี่น้อง ด้านประตูศาลาก็ ชาวบ้านก็เข้ามาต่อเนื่องกันเลย
เมื่อบ้านมาบ่ทันได้เลยแม่บ้าน
อยู่มุมนี้ก็ได้เห็นนะฮะบรรยากาศการใส่บาตรนี้แล้วก็ ชาวบ้าน เข้ามาทางประตูที่ศาลาครับผม ต่อเนื่องกันทีเดียว
อันนี้งวดวันนี้ แต่อ่านเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ของงวดวันที่1วันที่16กันของอันนั้น เดี๋ยวเบิ่งให้พี่ มันน่ะซื้อ 503
ผ่านประตูมารับบุญที่นี่ คือวัด ศรีอุดมบ้านกุดลมหมู่ที่3ตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ เสียงคล้องก็ดังสนั่น อธิษฐาน เมื่อเราตีของ ก่อนจะปิดคลิปผมขออนุญาต พาท่านผู้ชม ดูอาหารพระและเณร สาธุสาธุครับ สาธุสาธุอีกครั้งครับไม่ออกครับ เช้าไปนะฮะยังไม่ได้แกะออกจากถุงนะครับผม ขออนุญาตเดินออกจากศาลา เรามาปิดคลิปกันบริเวณหน้าศาลา การเรียน ศาลาการเปรียญวัดศรีอุดมบ้านกุดลม ตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตามผมมาโดยตลอด บ๊ายบาย พบกับผมคลิปใหม่เรื่อยๆ สวัสดีครับ